OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้พามาดูฟีเจอร์ที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะครับผม ฟีเจอร์ที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะฮะเดบรอยเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับผม โอเค เอาฟอร์ม B ก่อนแล้วกัน ฟอร์ม B เนี่ย boost ขึ้น 1 นะครับผม boost ขึ้น 1 ก็จะมี Declan Rice ว่ะ Declan Rice รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 100 นะ ถ้า boost ขึ้น 1อะนะ อู้แต่Declan Rice มัน boost ตรงกระโดดแข็งแกร่งว่ะ ถ้า boost เกมรับอะคือตอบโจทย์มากนะแต่ใช้ดีผมใช้อยู่นะใช้ดีใช้ดี Declan Rice เลวานนะครับผมเลวานเวอร์ชันนี้ฟอร์ม B นะฮะ101 เหมือนกัน ใช่เหรออู้แต่ boost ตรงจุดมากเลยว่ะนะ boost ตรงจุดมากเลยว่ะ โอเคกวาดิโอนะครับผมกวาดิโอเท่าไหร่ น่าจะประมาณ99เพราะว่ามัน boost แค่1ไงเฮ้ยเลวานเฮ้ยอ๋อเลวานมี2เวอร์ชันนะเวอร์ชันนี้สู้ตัว101ไม่ได้ว่ะ สู้ตัวเสื้อบาซ่าธรรมดาไม่ได้ว่ะนะโดกูเป็นตัวที่ผมโคตรชอบเลยนะโดกูเนี่ย ชอบจริงนะชอบจริงแต่ตอนนี้มันได้แค่99นะ ฟอร์ม B ได้แค่99แต่โอ้โหแต่ความเร็วคือจัด แต่เสียดายจ่ายบอลอาจจะไม่ได้แม่นมากนะครับผมแต่ได้อยู่นะโรดิโก้ฮะโรดิโก้ฟอร์ม B นะ99อู้99แหละผมว่า น่าจะอยู่ประมาณ99นะลาโฮวิกครับผมกองหน้าลาโฮวิกก็น่าจะประมาณ99เพราะว่าฟอร์ม B นะฮะคอนฮาโนกลูคอนฮาโนกลู98อุ้ย เริ่มลดแล้วโอ้แต่จ่ายดีว่ะ จ่ายดีความโค้งดีนะครับ โอเค อันนี้คือฟอร์ม B ที่น่าเล่นนะครับผม ก็จะมีฟานเดอเฟนนะฮะ โคพาลเมอร์มี2เวอร์ชันนารามอสโกเรสกานะบราดิอาร์ตฟอร์ม B นะครับผมฟอร์ม B โอเค ส่วนฟอร์ม A เนี่ย ตึงๆทั้งนั้นนะครับผม ตึงๆทั้งนั้นเดบรอยฟอร์ม A นะครับผมเวอร์ชันนี้ขึ้น102อยู่แล้วนะเวอร์ชันนี้ขึ้น102อยู่แล้วนะครับผมเปิดบอล100นะเปิดบอล100ของจริงนะส่วนตัวฟีเจอร์ม่วงเนี่ย มันเป็นตัว hole player นะ ก็อาจจะเป็นทางจบสกอร์เยอะนะจ่ายบอลยังสู้ตัวเขียวไม่ได้นะครับผมโอเดการ์ดฟอร์ม A นะครับผมโอเดการ์ดฟอร์ม A ก็101เหมือนกันกองกลางนะฮะแล้วก็เปดรีตัวล่าสุดนะอันนี้ดูไปแล้วนะครับผมเปดรีเนี่ย101นะฟานไดน่าจะเท่าไหร่อ่ะฟานไดเวอร์ชันนี้หนึ่งโอ้ยใช่เหรอ101เลยเหรอ อุ้ยมัน boost ตรงจุดเหมือนกันนะอุ้ย101เลยว่ะฟานไดนะฮะ ของจริง นะซอนหนึ่งมิลนะครับผมซอนก็101เอ้ยตัว101เยอะนะที่เป็นฟีเจอร์เขียวติด boost อะแต่มันไม่ทุกสัปดาห์นั่นเองนะโฟเดน ตัวล่าสุด100ตัวเก่าก็น่าจะประมาณ101ละมั้ง ใช่ไหม ตัวเก่า99เองเหรอ แต่ว่าชั้นนี่ดีนะ ตัวเก่า99เนี่ย นะ ปาวาชอลอต นะครับผมลูคัสบัตเกรดโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมถามตัวที่ใช้ได้เลยก็จะมี ที่เป็นฟอร์ม A นะ แน่นอนเดบรอยแน่นอนเดบรอยเดการ์ดเปดรีฟอนไดซอนโฟเดนส่วนที่เหลือก็ stat ฟอร์ม A ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วเหมือนปาวาอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็อยู่ประมาณ99 98ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับผมแต่ตัวที่แบบขึ้นร้อยเนี่ยน่าโดนทุกคนนะครับผมส่วนฟอร์ม B ที่น่าเล่นของอาทิตย์นี้ นะ ฟอร์ม B ก็น่าเล่นนะพวก ดิคเลนไรท์เนี่ยก็ร้อยนะครับผมเลวานได้นะโดกูก็ได้ว่าผมใช้อยู่ก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควรนะส่วนที่เหลือผมว่าต้องฟอร์ม A ว่ะถึงจะเจียม นะโอเคก็ประมาณนี้ นะถือว่าเจียมๆทั้งนั้นในรอบนี้แต่เดบรอยเนี่ยติดทุกอาทิตย์เลยนะครับผมติดแม่งทุกอาทิตย์นะโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.